ไก่เด้อกินกับซอสอะไรได้บ้าง หอม นี่ชิ้นใหญ่ๆเริ่มจาก basic น้ำจิ้มไก่ อืมอร่อย น้ำจิ้มบาร์บีคิว อุ้ยลืมเปิด ขอบเวอร์ น้ำจิ้มบ๊วย ใช้ได้ไม่แย่ ชีส โอเคอร่อยผ่าน หม่าล่า อู้ จะไหวไหมเนี่ย โอเคไปได้รอดซอสเผ็ดเกาหลี อืมอันนี้ได้ผ่านน้ำจิ้มซีฟู้ดขวดไก่เด้อ ได้แต่ถ้าเป็นซีฟู้ดตำสดอาจจะอร่อยกว่านี้ทาบาสโก ไม่ผ่านวาซาบิ ถ้าบางๆดีเยอะๆไม่ไหวกินแบบ original ฟินสุดไก่เด้อกรอบเด้ออร่อยเด้อ